โอเคครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมอาจารย์โดนะครับ มาเจอกับคลิปสอนกีตาร์ของผมกันอีกแล้วนะครับ นะวันนี้ ผมจะมาสอนเพลงของคุณเสกโลโซ อีกแล้วนะครับ เพลงนี้ ผมถูกขอมาจากในคอมเมนต์ใน แพลตฟอร์มหนึ่งว่าอยากให้สอนเพลงนี้แบบเล่นกีตาร์โปร่งคนเดียวได้แบบที่เล่นเมื่อกี้เห็นไหม แน่นอนครับเพลงนี้คือเพลงอะไรคือเพลงซมซานนะครับปกติเพลงซมซานเนี่ยจะเล่นเป็นกีตาร์ไฟฟ้าเนะแต่ว่าทีนี้ผมจะมาสอนให้เป็นเล่นเป็นแบบ อินโทร คนเดียวนะครับว่าเราจะเล่นมันออกมายังไงจะเรียบเรียงมันออกมาเป็นยังไงแน่นอนครับอันนี้ผมเรียบเรียงขึ้นมาเองคิดขึ้นมาเองก็อาจจะเป็นเวอร์ชันของผมเองนะเพราะฉะนั้น อาจจะ ง่ายหรือยากก็ลองดูแล้วกันแต่ผมพยายามจะทำให้มันง่ายนะครับนะฮะอ่ะเรามาลองดูกันเลยเพลงซมซานนะครับเมโลดี้ก่อนขึ้น อินโทร เมื่อกี้นะครับ มันจะต้องแบ่งเป็นสองส่วนหลักๆคือคุณจะต้องตีคอร์ดมันให้ได้ก่อนมีคอร์ดอะไรบ้างนะครับคอร์ด G หลายคนเคยจับกันอยู่แล้วนะคอร์ด G ไม่น่าจะมีปัญหา ต่อไปก็เป็นคอร์ด E minor ต่อไปก็เป็นคอร์ด C ต่อไปก็เป็นคอร์ด D นะครับหลายคนเคยเล่นกันอยู่แล้วนะครับต่อไปก็จะดู pattern pattern มันจะเป็นยังไงครับ เอ่อเวลาตีคอร์ดเพลงเนี้ยลองฟังดูก่อนนะ นะครับเนี่ยครับ pattern มันจะเป็นลักษณะประมาณอย่างนี้นะครับก็ เเราก็จะลองดูช้าๆนะครับลงขึ้นบอร์ดลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดเห็นไหมลงขึ้นบอร์ด เห็นไหมจังหวะลงขึ้นแล้วก็มาบอร์ดอีกทีหนึ่งละลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ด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  ลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ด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 เห็นไหมครับเนี่ยครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ลองรวมมันเข้าด้วยกันนะครับลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดเออลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดเออลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ดเออ ลงขึ้นบอร์ดขึ้นลงขึ้นบอร์ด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 เนี่ยเราฝึกตีคอร์ดมันแบบนี้ให้คล่องก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องผสมโซโล่เข้าไปด้วยกันเนี่ยเสียงโซโล่จะเป็นแบบไหนนะครับเสียงโซโล่มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็มา แล้วก็ เนี่ยครับจะลองตีคอร์ดแล้วก็ลองฮัมมันดูก่อนนะครับตา ตาตาตา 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 ตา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  นะครับลองฟังโซโล่อีกทีนะครับ สายเปล่าสายสาม แล้วก็มา ช่องที่สองสายสามสไลด์มาช่องที่สี่ แล้วก็ดีดสายหนึ่ง อ่า สายเปล่าสายหนึ่ง แล้วก็ ก็จะเป็นอย่างครับสายเปล่าสายหนึ่งแล้วก็สายเปล่าสายสามสายเปล่าสายสอง แล้วก็มา อ่าตอนนี้สไลด์จากช่องที่สามสายสอง แล้วก็มา ช่องที่สามสายหนึ่ง เนี่ยครับ อ่าแล้วก็ ก็คือสไลด์สายสาม เนี่ยนะครับเราฝึก โซโล่อันนี้ให้ได้ด้วยก่อนนะครับ นะครับเราได้สองส่วนแล้วก็คือส่วนของ เอ่อ rhythm คอร์ดแล้วก็โซโล่นะครับแน่นอนครับลองค่อยๆแกะตามผมไปนะครับเสร็จแล้วผมก็จะมารวมกันเป็นอย่างนี้ ผมก็จะรวม คอร์ดและโซโล่เข้าด้วยกันสังเกตไหมครับว่าท่อนที่ผมเล่นคอร์ด ผมก็จะ ไม่ได้เล่นโซโล่และท่อนที่ผมเล่นโซโล่ผมก็จะไม่ได้เล่นคอร์ดแต่พอมารวมกันมันจะฟังกันดูเหมือนกับเล่นกีตาร์ตัวเดียวได้เนอะ อ่าดูวิธีการทำเลยครับเริ่มด้วยจากดีดสายเปล่าสายสาม เมโลดี้ตัวนี้แล้วก็ลงด้วยคอร์ดลงลงขึ้นขึ้นลงทำไมนะลง เนี่ยครับ ดีด สายเปล่าสายสามแล้วก็ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้น ลง แล้วก็ต่อด้วยนะครับ เมโลดี้ตัวต่อไปก็กดนิ้วกลาง สไลด์มาช่องที่สี่ แล้วก็ดีดสายหนึ่ง อ่า แล้วสายเปล่าสายหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงคอร์ด A minor ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลง เสร็จแล้วก็ เมโลดี้ที่ต่อนะครับ สายเปล่าสายหนึ่งสายเปล่าสายสอง แล้วก็ช่องที่หนึ่งสายสอง จังหวะนี้นะครับ ผมก็จะลงคอร์ดไปเลย ก็คือ สายเปล่าสายหนึ่งสายเปล่าสายสองแล้วก็ลงคอร์ดสี่ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงเสร็จแล้วก็มาต่อด้วยนะครับผมอาจจะใช้นิ้วก้อยหรือนิ้วนางก็ได้ สไลด์จากสามมาห้าใส่สอง ใช่ไหมครับใช้นิ้วก้อย แล้วก็ลงคอร์ด D สุดท้ายก็ดีดที่คอร์ด เออไม่ใช่ดีดเมโลดี้ สไลด์ลงมาจากช่องที่สองใส่สาม มาช่องที่สี่ แล้วก็ช่องที่สามใส่สอง สไลด์กลับ ช่องที่ สองใส่สามมาใหม่ สี่สปาใส่สามแล้วก็ลงลงขึ้น ลองรวมกันดูนะครับ นะครับลองดูช้าๆอีกทีนะครับ ดีสายปาสามแล้วก็ดีคอร์ดลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลง G นะครับเสร็จแล้วก็มา สไลด์ ใส่สายสามแล้วก็สายหนึ่ง ดีคอร์ด E minor ลงลงขึ้นขึ้นลงขึ้นลงเสร็จแล้วก็ สายปาสายหนึ่ง แล้วก็ไปสายสอง แล้วก็ดีดคอร์ด C ไปเลย แล้วก็ใช้นิ้วก้อยสไลด์สายสามใส่สองทันที แล้วใส่สายหนึ่ง เสร็จแล้วสุดท้าย สไลด์ใส่สามนะ แล้วก็ดีดใส่ปลาใส่สามแล้วก็คอร์ด G รวมเป็น เกิดมาไม่เคยนั่นแหละครับลองดูนะครับหวังคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ครับสวัสดีครับ